สวัสดีครับ มาไลฟ์สดแล้วนะครับผม ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะครับแม่นานๆที่จะมาไลฟ์ ใครเข้ามาแล้วนะครับ มาคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวรอคนเข้ามา ดูด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมา โอ้ นานๆที่จะมาไลฟ์สดนะครับผม มาคุยกันเรื่องเหรียญนะครับ ส่วน LINE แอดนะครับ จะอยู่ใน โปรนะครับของผมนะครับ หลายๆท่านบอก add ไลน์ไม่ได้นะครับ ผมไป ลองทำไลน์แอดมาแล้วก็ปกติอยู่นะครับ ยังปกติอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพิสิทธิ์นะครับ ผมมาไลน์แอดนะครับ มาสำหรับส่งภาพเข้ามาประเมินราคานะครับผม มาใครเห็นไลน์แอดแล้วนะครับ กดหัวใจนะครับ กดไลค์ผมหน่อยนะครับ ใครที่เห็นไลน์แอดผมแล้วนะครับ กดให้หน่อยนะครับผมมา โอ้สวัสดีคนดูนะครับ ทั้ง13คนนะครับสวัสดีครับ โอเค เห็นแล้วโหวตกดโหวตก็ได้ครับ กดโหวตก็ได้เห็นแล้วนะครับ กดโหวต สำหรับส่งภาพเหรียญนะครับ จริงๆแล้วเพจผมไม่ได้รับซื้อแค่เหรียญนะครับ ยังจะมีพวกพระเครื่องเนี่ยพระเครื่อง นะครับ พระเครื่อง พวกของเก่านะครับ ของสะสมที่มันมีค่านะครับ รับซื้อทุกอย่างเลย แต่บางทีในราคาผมไม่ทราบนะครับ ทางที่ดีนะครับ เวลาท่านส่งมาหาผมเนี่ย เสนอราคามาด้วยเลยก็ได้นะครับ อันนี้พระรุ่นนั้นรุ่นนี้จะปล่อยเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วก็ของสะสมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะได้สะดวกสำหรับผมด้วย เอาง่ายๆนะครับ เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ย ผมเป็นนักสะสมนะครับ มือใหม่ นะครับ ในการรับซื้อเหรียญหรือพวกธนบัตรต่างๆบางทีเนี่ยผม ไม่ได้ทราบราคาถึงขนาดนั้นนะครับ ทราบเฉพาะในส่วนที่ผมมีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาใครที่สนใจจะคุยอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกผมเลยมา วันนี้เกริ่นหัวข้อไว้นะครับ ไม่รู้ว่า ไลฟ์สดอันนี้เร็วไปหรือเปล่านะครับ คนดูยังไม่มีเลย ไม่รู้เลิกงานกันหรือยังนะ ปกติคนดูเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หลายร้อยคน มาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เห็นไลน์แอดผมแล้วนะครับ มากดโหวตไว้เลยนะครับ ใครเห็นแล้วนะครับ ให้เป็น FC เนี่ยได้ ท่านหลังนะครับ ได้เข้ามาดูด้วยนะครับผม สวัสดีครับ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  โอ้เห็นภาพหน้าปกมาเลยนะครับ เหรียญ2 บาท นะครับปี 2548 2549 2550 30,000นะครับ 30,000 หลายๆท่านเข้ามาเนี่ยจะเพิ่งด่าผมนะครับว่าไม่เชื่อนะครับราคา 30,000 จริงๆแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดออกไลฟ์เลยนะครับว่าราคา 30,000 เนี่ยได้จริงๆนะครับแต่นะครับมันไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่มันมีราคาต้องขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเข้าใจนะครับว่า เหรียญที่มันหาได้ยากนะครับถึงจะมีราคาอย่างเหรียญ2 บาทที่ผมประกาศรับซื้อในราคา 30,000 เนี่ยผมพูดนะครับในหลายๆคลิปว่าจะต้องมีลักษณะที่เป็นสีทองเท่านั้นนะครับแล้วต้องดูปีด้วยก็คือปี 2548 2549 2550 นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเราจะเจอกันทั้ง3ปีทั้ง3พ.ศ. นี้เป็นสีเงินใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอสีทองเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตผิดเนื้อนะครับหาได้ยากนะครับหลุดออกมาก็เจอน้อยนะครับแต่มีการคัดเกรดเกิดขึ้นดังนั้นนะครับมันมีอยู่จริงๆนะครับอยากจะ เวลาได้เงินทอนที่เป็นเหรียญอะไรพวกนี้อยากจะให้ดูก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับดูก่อนนะครับเผื่อ วันใดวันหนึ่งนะครับไปเจอแล้วฟุกขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจากเหรียญ2 บาทธรรมดาเนี่ยพุ่งถึง 30,000 นะครับคุณพิสิทธิ์ถามผมว่ารับซื้อเหรียญรุ่นไหนบ้างนะครับจริงๆแล้วนะครับ อะไรที่มันแปลกๆนะครับรับซื้อหมดเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเหรียญวาระเป็นเหรียญแปลก เหรียญวาระไม่ใช่เหรียญแปลกผมออกไลฟ์นะครับผมพูดให้หลายๆท่านเข้าใจว่าไม่ใช่เหรียญแปลกอย่างเหรียญวาระต่างๆเนี่ย คือเหรียญธรรมดาที่เขาผลิตในช่วงปีนั้นๆวาระนั้นๆมันไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ ซึ่งไอเหรียญพวกนี้นะครับสามารถใช้จ่ายได้ตามกฎหมายนะก็คือ10 บาทนะส่วนเนี่ย10 บาท1 บาท5 บาทแล้วแต่วาระที่เขาผลิตตามชนิดราคาด้วยนะครับ ก็หวัดดีนะครับ ผมไม่รู้มาไลฟ์ไวไปไหมครับวันนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะ6 โมง นะครับ6 โมงหน่อยๆยังไม่6 โมงครึ่งเลยนะครับ ไม่รู้มาไลฟ์ไวไหมนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆ FC เลิกงานกันหรือยังนะครับวันนี้วันจันทร์ด้วยนะสวัสดีวันจันทร์ด้วยนะครับ นะ มาใครเข้ามาแล้วนะครับมากดโหวตดิ โหวต add ไลน์เข้ามาได้นะครับเบนซ์567อ้าวผมพิมพ์ไลน์ add ผิดนะครับผมพิมพ์ไลน์ add ผิด เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวผมเริ่มโพลใหม่นะครับ เอาอันนี้โผล่ใหม่นะครับผมต้องเบนซ์567นะครับไม่ใช่678นะครับผม สับสนได้หน่อยนะครับลืมนะครับลืมไลน์แอดตัวเอง โอเค เอาใครเจอโผล่ใหม่นะครับเป็นไลน์แอดใหม่แล้วนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอากดด้วยนะครับผมเดี๋ยว ไม่รู้นะครับว่ามีคนเห็นหรือยังใครเห็นแล้วนะครับกดโหวตให้ด้วยนะครับผม ใครที่มีเหรียญ2 บาทนะครับปี 2548 ถึงปี 50 นะครับสีเงินอย่าเพิ่งส่งมาขายนะครับสีเงินอย่าเพิ่งส่งมาขายรับซื้อสีทองนะครับผมสีทองปี 48 ถึงปี 50 นะครับ มาอยากทราบเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับไม่มีเพื่อนคุยนะครับตอนนี้เหงานะครับผมหาเพื่อนคุยอยู่นะครับ เฮ้ยนานๆทีผมจะมาไลฟ์มาแจกพวกไลน์แอดนะครับส่วนใหญ่จะแจกในคลิปนะครับหลายๆท่านดูคลิปไม่จบนะครับอันนี้ นะครับผมแจกในไลฟ์แล้วนะครับ ใครไม่ทันไลฟ์เนี่ยผมบอกเลยพลาดนะครับ นะโอกาสที่จะได้ศึกษาข้อมูลโอกาสที่จะได้ถามเรื่องเหรียญเนี่ยมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ถามได้เลยนะครับผมไม่ใช่โทรแบบ โทรจิกโทรตามผมเลยนะครับ ถ้าท่านโทรมาเกิน3 สายเนี่ยผมจะบล็อกนะครับผม เพราะว่าถือว่ารบกวนในเวลาทำงานเพราะว่าผมมี ในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook แล้วนะครับผมให้คุณ ในการติดตามนะครับโอกาสในการติดตามโอกาสในการลงภาพ นะครับเพื่อ ประเมินราคาเพื่อทำให้ผมสนใจว่าของที่คุณ ลงมาเนี่ยมันมีราคานะครับผมให้โอกาสในการลงแล้วคุณไม่ทำตามกฎเลยนะครับพอผมให้เบอร์มาเนี่ย ปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มโทรจิกโทรตามโทรถามว่าเหรียญนั้นรับซื้อไหมเหรียญนี้รับซื้อไหมไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่าเหรียญที่คุณถือนะครับว่ามันเป็นเหรียญ อะไรนะครับผมอย่างเช่นเหรียญ2 บาทปี 2551เนี่ยที่พี่รับซื้อเนี่ยรับซื้อไหมเอารับซื้อนะครับแต่มันจะต้องเป็นเหรียญแปลกนะครับเหรียญแปลกเท่านั้น นะครับ เหรียญแปลกในที่นี้ก็คือเป็นเหรียญที่มีลักษณะสีเงินนะครับปี51ส่วนใหญ่แล้วปี51ที่เราจะเจอก็คือสีทองนะครับประมาณนั้นเลย นะครับถ้าโทรจิกโทรตามนะครับผมบล็อกเลยนะครับ แอดไลน์ ไม่ใช้ไม่ได้ ทำไม add ไม่ได้ครับผมไม่เข้าใจครับผมมีปัญหาอะไรเรื่องไลน์แอด คือเพื่อนในไลน์แอดยังไม่เต็มนะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าทำไมถึง add ไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วผมก็เจอคนที่เขาส่งมาประเมินราคาก็ยังเจออยู่นะครับเจอเยอะเลยนะครับ มันเต็มที่5,000น่ะ แต่ของผมมันเพิ่งจะ500กว่าเองนะครับมันไม่น่าเต็มนะครับ ลองพิมพ์ดีๆนะครับเบนซ์567นะครับ ได้ไหมขึ้นอะไรเดี๋ยวบอกผมด้วยนะครับคุณ ABB นะครับ ขึ้นว่าอะไรพิมพ์บอกผมด้วยนะครับจะได้ท่านอื่นเนี่ยจะได้ทราบด้วยนะครับว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็หมดหนทางแก้แล้วครับ แอดไลน์ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับฝากไปกดติดตามนะครับในเพจนะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับพิมพ์ค้นหาเบนซ์เหรียญไทยในช่องค้นหาใน Facebook นะครับแล้วคุณจะเจอผมนะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมจะทำโพสต์ไว้นะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับคุณก็ลงภาพตามที่ผมลงไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับอย่างเช่นว่า ผมเปิดโอกาสให้คุณลงภาพอย่างนี้นะครับคุณก็ลงมาเลยถ้าผมสนใจนั้นเดี๋ยวผมติดต่อไปทาง Facebook แล้วกันง่ายดีนะครับง่ายดี นะ ใครว่าง่ายก็ง่ายแหละ <laughs> เอาติดต่อมาทาง Facebook นะ ไปเม้นนะครับไปลงภาพในโพสต์ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสนใจผมติดต่อไปเองนะครับถ้ายังไม่ติดต่อกลับแสดงว่าของที่คุณลงมายังไม่มีราคานะครับยังขายไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเลย นะครับ สวัสดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่เฉพาะเหรียญหรือแบงค์นะครับผมรับเช่าพระด้วยนะครับเป็นพระเหมาพระบ้านเนี่ย มีเยอะๆนะครับเป็นตะเข่งตะเข่งนะเหมาไหมผมได้นะครับบอกราคามาได้เลยเดี๋ยวผมถ้ามันไม่เกินตัวนะครับผมก็รับซื้อให้นะครับ ยังมีสัก1,000 องค์อย่างนี้นะครับ1,000 องค์ในราคา 1,500 2,000 อย่างนี้ก็โอเคครับเพราะว่ามันเป็นพระเหมาอย่างต้องพูดอย่างนี้เป็นพระเหมามันก็ต้องมีพระใหม่พระ เก๊พระอะไรปนสะสมอย่างนี้นะครับไม่จำเป็นต้องว่าเป็นพระเทนะครับถ้าพระเทเนี่ยมีราคาในตัวนะครับ จะแยกออกท่านก็ต้องดูให้เป็นด้วยนะครับว่าพระแท้พระเก๊เป็นไง ครับแต่ถ้าไม่สนใจนะเหมามาก็โอเคนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ สมมุติให้ฟังนะราคาเราก็ตกลงกันได้นะครับสมมุติให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอย่างท่านมีพระเครื่องเยอะๆเนี่ยโหมีเป็นตะเข่งตะเข่งเลยก็ ส่ง ไม้ผมเหมาไม้ผมแล้วกันง่ายๆ มีเก๊มีเทนะครับปะปนกันไปนะครับ มันเอาไปขายได้นะองค์5 บาท10 บาทก็ว่ากันไป ครับ อ้าวไม่มีใครคุยด้วยเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะครับ ปกตินี่ผมลงไลฟ์คนดูหลายร้อยคนนะ วันนี้รู้สึกว่าคนดูจะน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะยังไม่เลิกงานเลยนะครับเข้าใจนะครับ ผมก็ทำงานเหมือนกันนะไม่ค่อยมีเวลา ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวฝากไปกดติดตามใน Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ละอันนะถ้าไม่มีคนดูอ่ะ12 นาทีแล้วขี้เกียจพูดแล้วนะครับ ไม่รู้เขาไปไหนกันหมดเนาะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ มา อยากได้ช่องทางการติดต่อนะครับพิมพ์ค้นหาใน Facebook เบนซ์เหรียญไทยนะครับ เปิดหน้าให้ดูอย่างนี้นะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับมีตัวตนอยู่จริงนะครับแล้วก็รับซื้อให้จริงด้วยนะครับ ถ้าของมันมีราคานะครับผมรับซื้อให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวปิดไลฟ์ดีกว่านะ ผมว่าคนดูยังไม่มาหรอกเพราะว่าน่าจะ ยังไม่เลิกงานหรือว่าไงก็ไม่ทราบได้นะ ตอนนี้กำลังเพิ่งจะยังไม่ทุ่มเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ